Now I wanna do it up, so bad, party it up, so bad, spend it up, so bad, for the whole world.
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง THEAUM Channel อีกแล้วนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาทำคลิป คอนเทนต์ก็คือกินเจนะคะทุกคนเนาะ ก็คือจะกินตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 23 นะคะทุกคน ก็เมื่อเช้าก็ไปซีเจมานะคะ ไปซื้อพวกนมขนมปังอะไรเงี้ยที่มันเป็นเจนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าอาทิตย์หนึ่งนะคะทุกคน 9 วันใช่ไหม มันต้องถือศีล9วันสิ ใช่ ว่าแบบเราจะกินอะไรบ้างนะคะทุกคน เราจะอดใจได้หรือเปล่านะคะทุกคน ให้คอนเทนต์นี้คลิปนี้เป็นพยานนะคะว่าเราจะกินได้กี่วันนั่นเองเนาะ คือตั้งใจว่า 3 วันนะทุกคน แต่ใจจริงก็อยากได้ 9 วันแหละ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะกินได้กี่วันนะคะ ทำไมต้องกินเจนะคะทุกคนก็สามารถไปดูในเว็บหาข้อมูลได้เลยนะคะทุกคน มันเหมือนแบบถือศีลกินเจอะทุกคน เราก็จะแบบรักษาศีลอะไรอย่างนี้หน่อยนะคะทุกคนเนาะ ก็ จิตใจไงไม่รู้แบบอยากถือศีลกินเจขึ้นมานะคะทุกคน ช่วงนี้แบบ อยากทำบุญเนาะ ก็โอเค ถือศีลสัก 3-4 วันก็ยังดีเนาะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าเย็นนี้อุ้มจะกินอะไร นี่ทุกคนเมื่อกี้เราไป CJ มานะ เรา จะทำคอนเทนต์กินเจนะคะทุกคน เราก็จะต้องทำให้ได้ ทั้งหมดตั้งแต่วันที่ 15 ถึงอาทิตย์หน้าทุกคน นะ ก็เราได้ ขนมปัง ชนิดแผ่นสูตรเจมานะคะ แล้วก็ได้นมดีน่ามาก็เป็นเจเช่นกันนะคะ แล้วก็ วิตามิน นะคะทุกคน เจลลี่วิตามินบิวตี้เนาะ ก็เป็นเจเหมือนกันนะคะ ก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือจะไปชั่งน้ำหนักไว้นะทุกคนว่าแบบเรากินเจน้ำหนักเราลงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ รอดูตอนเย็นกลางวันนะคะว่าจะกินอะไรนะคะ หรือถ้ากลางวันไม่น่าจะได้กินอะไร ไม่ค่อยกินอะไรกลางวัน รอดูตอนเย็นแล้วกันนะคะ นี่ทุกคนค่ะ เราไป ได้ น้ำเต้าหู้มานะทุกคน น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องกินได้ไหมอ่ะ เราไม่รู้ว่ากินมันได้อยู่แหละเนาะ เพราะว่าไม่ได้กินเนื้อสัตว์เป็นถั่วเหลืองนะทุกคน แล้วเราก็ยังมีขนมปังนะคะ เผื่อแบบหิว อ้าว นี่ แล้วก็อุ้มไปเข้าเซเว่นมาใช่ปะ นี่เราก็ได้ตุนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะกิน ได้กี่วันกันเชียร์ก็ต้องรอดูนะคะ ตั้งใจไว้แล้วว่าจะกินให้มัน ครบ 10 วันนะคะทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเมื่อกี้เราไปตลาดนัดมาได้ ปอเปี๊ยะมาหนึ่งอย่าง มันเจไหมอ่ะ เจเนาะ เพราะว่าป้ายเขาก็เขียนว่าเจ เดี๋ยวจะมาลองชิมนะคะ เห็นแบบคนต่อแถวเยอะมาก แล้วแบบมันน่ากินด้วย ก็เลยซื้อมานะคะ วันที่1ก็แบบตะบะแตกแล้วว่าทุกคนอยากกินโน่นอยากกินนี่ คือแบบอยากกินโน่นกินนี่ทุกอย่างเลยอะไปนัดอะไปตลาดนัดมาแบบ <coughs> จะมาลองชิมกันนะคะ อร่อยมาก อร่อยดีทุกคน อร่อยเลยอะ ใส่กับน้ำจิ้มก็คือแบบ ได้เลยอะ เดี๋ยวขอราดลงไปเลยแล้วกัน เพราะว่าคือว่า น้ำจิ้มมันจะเผ็ดนะคะแต่มันไม่เผ็ดเลยอร่อยเลยอะ มีถั่วด้วย อร่อย ก็ ทำไมถึงกินเจ ก็ กินเจแล้วได้อะไรอย่างแรกนะคะได้บุญนะคะได้ถือศีลเนาะแต่ว่ามันมีถือศีล5กับศีล8นะคะแต่อุ้มถือศีล5พอศีล8ไม่ไหวต้องนุ่งขาวห่มขาวแบบห้ามแต่งนงแต่งหน้าอย่างงี้อุ้มทำไม่ได้ ห้ามพูดคำหยาบด้วยอะไรเงี้ยแบบไม่ได้นะคะ ศีล5ก็พอเรา ก็ไว้รอดูพรุ่งนี้นะคะว่าอุ้มจะกินอะไรเนาะ แต่ตอนเช้าอุ้มเป็นคนที่ไม่ค่อยกินข้าวนะคะไม่ค่อยกินอะไรเนาะ ก็อาจจะเจอกลางวันกินนมนะคะตอนเย็นก็ ต้องเดินดูก่อนเนาะไม่ก็เต้าหู้ เรื่องห้องซื้อมายังไม่ได้กินเลย ใส่ตู้เย็น คือรีบซื้อมาหน่อยไม่คิดว่าจะได้ไปตลาดนัดนะคะ ก็เลยซื้อมาไว้ ก็ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะทุกคนก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะวันที่2วันแรกเราสำเร็จแล้วนะใช่ป่ะสำเร็จยังไม่รู้สำเร็จไว้ก่อน
ก็สวัสดีวันที่2ของวันกินเจนะคะทุกคน ก็เราก็มี เหมือนเดิมนะคะ ขนมปัง ก็เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำเต้าหู้มากินนะ หรือเปล่าไม่รู้ คือแบบตอนนี้แบบยังอิ่มมากนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะกินขนมปังไปด้วยแหละ เนาะ ก็ วันนี้อุ้มกลางวันอุ้มก็กินไปแค่แตงโมแล้วก็นม คนก็ ไม่ได้ถ่ายให้ดูลืมนะคะทุกคน ก็น่าจะไม่ได้กินอะไรแล้วแหละทุกคนแต่อุ้มว่านะเพราะว่าตอนนี้ก็อิ่มแล้วกินขนมปังไปประมาณ3แผ่นแล้วก็เจลลี่นะคะ อิ่มแล้วตอนเนี้ย แต่ถ้าแบบหิวก็จะซื้อน้ำเต้าหู้มากินเหมือนเดิมนะคะ
นี่ค่ะทุกคนเมื่อกี้เราไปข้างนอกมาใช่ไหม แล้วเราก็ได้น้ำเต้าหู้มานะคะ แล้วก็ปลาท่องโก
เนาะ ก็ อร่อยเลยนะคะ มื้อนี้ก็ผ่านไปอีก1วันนะทุกคน ก็ตอนแรกกะว่าจะไม่กินแล้วแหละ แต่ว่า พอออกไปอะเข้าใจไหมทุกคนแบบของกินมันเยอะมาก เราก็จะต้องซื้อให้มันอิ่มท้องนะคะทุกคน แล้วก็เลยเลือกซื้อน้ำเต้าหู้แล้วก็ปลาท่องโกะมานะคะ พรุ่งนี้อุ้มว่าจะไปตลาดตอนเย็นนะ เพราะว่าอยากไปกินผัดหมี่อะทุกคน เพราะว่าตลาดอะของเจมันเยอะนะคะ อยากไปกินข้าวหาข้าวกิน เพราะว่าอุ้มไม่ได้เมื่อวานอุ้มก็ไม่ได้กินข้าวนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็จะไปหาข้าว อยากกินไอเนี่ย ผักทอดอะไอเนี่ยข้าวโพดทอด เดี๋ยวก็ ไปรอดูพรุ่งนี้นะคะว่า จะกินอะไรกลางวันอุ้มน่าจะกิน เป็นพายสับปะรดนะคะทุกคนแล้วก็นมเนาะ ก็ไปซื้อมาไว้เลยนะคะ สูตรเจด้วยนะทุกคน เราจะต้องทำให้ได้นะคะ9วันนี้ ถึงเพื่อนจะยั่วไปมั่งก็เถอะเนี่ยเราทุกคนดูเพื่อนอุ้มมันไปซื้อเมื่อกี้ไปซื้อข้าวกับเพื่อนมา มีอะไรคะก๋วยเตี๋ยว ขนมปังแต่ละอย่างดีๆทั้งนั้น ก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะว่าจะกินอะไรนะคะ
สวัสดีวันที่3นะคะ อุ้มก็จะกินเป็น ขนมปังกับเจลลี่นะคะทุกคน เพราะว่า ตอนเช้ายังไม่ได้ออกไปหาอะไรกินนะ เพราะว่าอุ้มเรียนออนไลน์นะคะ ก็เลยกินของที่แบบ ยังมีอยู่นะคะทุกคน ก็มี เห็ดทอดนะคะทุกคน
นี่ค่ะทุกคนเราได้ข้าวมาจากเพื่อนแล้ว แล้วก็กินข้าวกับ เห็ดเข็มทอดนะคะทุกคนที่ไปซื้อมาเมื่อเย็น กินกับเล่นจนจะหมดอยู่แล้ว <laughs> ก็ไว้รอดูพรุ่งนี้นะคะว่าอุ้มจะกินอะไรเป็นวันที่4นะคะ ก็ จบไปแล้ววันที่3เนาะ สวัสดีวันที่4ของการกินเจนะคะทุกคน ก็เราก็กิน เจลลี่บิวตี้ไปนะคะ ตอนเย็นเนาะ แล้วก็ ดีน่านะคะ กลางวันอุ้มไม่ได้กินนะทุกคน ตอนแรกว่าจะกินขนมปังพายสับปะรดที่ซื้อไว้วันนั้น แต่ว่าไม่ได้กินนะคะ อิ่มแล้วตอนนี้ เนาะ ก็ กินแค่นี้นะทุกคน คือแบบกินเจมันหาอะไรกินยากอะ ส่วนมากอุ้มก็จะกินแต่ขนมปังข้าว กินแค่เมื่อวานที่เป็นเห็ดเข็มทอดนะคะทุกคน คือแบบอุ้มเป็นคนที่แบบเลือกกินอะ อาหารพวกเนี้ย นะคะ ก็ไว้รอดูพรุ่งนี้นะคะ ว่าอุ้มจะกินอะไรนะคะ สวัสดีวันที่4กิน พายสับปะรดกัน เดี๋ยวลองชิมอร่อยไหม ได้อยู่ นี่คือ มื้อกลางวันของเรานะคะ ขนมปัง เหมือนเดิม ก็รอดูตอนเย็นอีกทีว่ากินอะไร ส่วนมื้อเย็นของเรานะคะ ก็จะเป็น น้ำเต้าหู้กับ ปลาตั้งโกนะคะทุกคน ก็มีแค่นี้แหละค่ะมื้อนี้ ก็ไว้รอดูพรุ่งนี้นะคะว่า จะกิน อะไรนั่นเองนะคะ สวัสดีของการกินเจ เช้าวันต่อมานะคะ เช้ามื้อแรกของเราก็จะเป็น ขนมปังเจนะคะ ฟาร์มเฮาส์เหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยนมดีน่านะคะ กลางวันก็น่าจะเป็นนมดีน่าแล้วก็ ผลไม้ มีประมาณนี้ทุกคน อุ้มก็กินแบบซ้ำๆแบบนี้แหละ เพราะว่า กับข้าวมันอุ้มไปดูในเซเว่นมันไม่ค่อยน่ากินอ่ะ <laughs> ก็เลย กินขนมปังดีกว่านะคะทุกคน ก็รอดูมื้อเย็นนะคะ เพราะว่าตอนเย็นเป็นตลาดนัด น่าจะได้ กินอะไรหลายอย่างอยู่นะคะ นี่นะคะ มื้อเย็นอุ้มเมื่อกี้ก็กินผัดซีอิ๊วไปแล้วแบบต้องกินก่อน <laughs> มันรู้สึกแสบท้องมากทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้กิน ข้าวเลยกินแค่มื้อเดียวก็คือวันนั้นนะคะ วันนี้ก็เลยไปตลาดนัดมาแล้วก็ไปซื้อข้าวมา แล้วก็ได้ข้าวโพดทอดกับปอเปี๊ยะมานะคะ ก็จะแบ่งเก็บไว้กินพรุ่งนี้ด้วยเนาะ ก็คือแบบวันนี้นั่งปวดท้องมากทุกคน เพราะว่าเรากินแค่ น้ำ เอ้ยกินแค่นมส่วนมากกินแค่นมขนมปัง เพราะว่ากับข้าวอุ้มมันเป็นคนเลือกกินไง ถ้าไหนไม่น่ากินก็คือไม่กินนะคะทุกคน ก็จะกลับมากินขนมปังดีกว่า กินนมดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ไว้รอดูพรุ่งนี้นะคะ ว่าอุ้มจะ กินอะไรมั่งนะคะทุกคน นี่ค่ะ มื้อนี้เรากินเป็น ข้าวผัดเจนะทุกคน เมื่อกี้ คือเพิ่งกลับมาจาก งานเฟชชี่นะคะ ก็เลย ซื้อข้าวผัดมากิน แต่กลางวันอุ้มกิน ขนมปังไปนะคะ แล้วก็ตอนเช้าก็กินเป็นข้าวกับ ข้าวโพดทอดเมื่อวานนะคะทุกคน นี่ข้าวผัดเจ ก็ใกล้จะได้เลิกกินเจละ นี่สีหน้าตาข้าวผัดทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าเป็นไง คือแบบ ตอนแรกอุ้มตั้งใจว่าจะไปกิน กุ้งอบวุ้นเส้น แต่มันไม่มีผัด น่าจะกินได้ เพราะว่าอุ้มเป็นคนเลือกกินอะ กลัวกินบางอย่างกินไม่ได้แล้วแบบเสียดายของก็เลยแบบเลือกที่จะกินนมกับขนมปังไป จะมาลองชิมกันนะคะ อร่อยเลยทุกคน เหมือนข้าวผัดธรรมดาเลย ได้เลยอ่ะ ก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ว่า จะกินอะไรนะคะ อร่อยเลย ก็มาสู่มื้อสุดท้ายของการกินเจนะคะ ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้นะคะกับ ปลาท่องโกนะคะทุกคน พรุ่งนี้อุ้มก็จะกลับไปกินข้าวปกติได้แล้วนะคะทุกคน ก็ถือว่า กินเจ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ตอนแรกก็คิดว่า 3-4 วันอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้กินได้ 9 วันก็ดีใจแล้ว นะคะทุกคน ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอุ้มก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะทุกคน เป็นการกินเจ 9 วันครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราทำได้หรือเปล่า <laughs> นะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ